โอ้ยน้อง แล้วพอเงินดอนมันแข็งคานน้อง สาตาสายเลยตกต่ำดอกคำเอ๋ย
นี่ตัวนี้ สยามกาแฟยางชุมนี่ เพิ่นเอาให้มา ห้ากอให้มันเถาะ นี่ อันนี้
มันขยายออก
มันขยายออกได้ห้ากอนี่แหละดิ สยามยางชุม ลูกชายเพิ่นเฮ็ดกับเพิ่นนั่นล่ะ มันเป็นครูเกษียณ
ตัดต้นได้มัน
ไปกินกาแฟนำเพิ่น
อ๋อ เฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่บัด
ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
นี่วิธีตัด ให้ใส่แบบนี้
โอ้
ส่วนมากใส่มีดมันสิเป็นเสี้ยม
มันเสี้ยมเนาะๆ
แล้วก็ให้ตัดจ้ำ
มันเกิดใหม่
เออ เนาะ คันตัดสูงนี่ หน่อมันสิแตกออก แล้วก็หน่อใหม่นี่เกิดมันสิขึ้นกอ มันสิบ่งามเป็นลำ
พันธุ์หยังก็อ้อยนี่แม่
สุพรรณบุรี 50
05 บ่ สุพรรณบุรี 50 05 เออ 05 วะเนี่ย เลขออกข้างกลับไปบอกเนี่ย ลืมเนาะ
เออ นี่
มันตัดไปจำหน่าย
ตัดจังซี่อะ
ได้พันธุ์มาจากไสก่อนนี่แม่
นี่ โอ้ ตัวนี้พันธุ์สุพรรณบุรี 05 นั่นล่ะ
05 เออ
แต่ว่าสยามกาแฟยางชุมเพิ่นเอาให้
เออ ร้านสยามกาแฟยางชุมเพิ่นเอาให้ติ
เพิ่นปลูกอยู่พุ้น
เออ
เพิ่นจะขายกาแฟถึงขายน้ำอ้อย เออ
โอ้ เพิ่นตัด ได้มาจากพุ้นตัวนี้
เออ
บาดนี้อันเอาไป
ทางพุ้น
ตัดไปจำหน่ายนี่โล
ท่านพระครูสำราญเพิ่นบริจาคให้ ได้พันธุ์มันมาปลูก
โอ้
พุ้น
บริจาคพันธุ์มาเนาะ
เออ
เอามาปลูก
เพิ่นซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต แต่ว่า สายพันธุ์มันก็สุพรรณบุรี 05 คือกัน
บัดนี้คันสิมีผู้อันซื้อไปจำหน่ายไปแบบไปปลูกแหม สิติดต่อแบบใดเนาะนี่เนาะ ติดต่อทางไหน
นี่แหล้ว
ติดต่ออันของอันทั้ง
ศิลปินเสิร์ช
บุญเลิศ เออ บุญโย
ไปทางศิลปินเสิร์ช
หรือศิลปินเสิร์ชก็ เออ บ่ เบอร์โทรนี่แหม ข้าเพิ่นถาม ข้าเพิ่นอยากโทรมาถามเด้
จำบ่ได้
จำบ่ได้
จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ ผู้ใดอยากโทรก็โทรมานะ
เมียดิ เมียชื่อหยังจำได้บ่
ได้ ได้ ตัวนี้สำคัญแฮง
อยากจำชื่อเมียบ่ได้
ลืมบ่ ลืมบ่ลง
ก็สิจำบ่ได้เนาะ
ขนาดฝันก็ยังบ่ลืมอยู่
ท่านดอกเตอร์ ก็สิจำเบอร์โทรศัพท์เจ้าของบ่ได้ก็ย้อนว่าบ่เคยโทรหาเจ้าของจักเทื่อ
แม่น
เลยจำบ่ได้เขาให้มาจังได๋ก็จังซั่น
เออ
ตัวเบอร์
ปลูกปีกาย
เบอร์โทร
ปลูกปีกายนี่
เออ ปีกาย
เออ มัน แต่ว่า 7 เดือนได้จะขายได้ 7 เดือนจั่งตัดได้ นี่ม้วนนี่ก็ม้วนใหญ่นี่ 7 แล้ว
บ้านเฮา
ม้วนน้อยนี่ลูก
เฮาเอาไปกินนี่ น้ำมันนี่สรรพคุณเพิ่นว่าจั่งใดก็สรรพคุณมัน
โอ้ หลายอย่างเด้
แก้โรคอันนี้บ่เนาะ
มันเป็นทางยา อาหารทางยา
โอ้
หรืออาจจะไปผสมอย่างอื่นก็ได้นะ น้ำมันไปเฮ็ดของหวาน
แต่ว่าเฮา
ไปหยอดใส่ขนม
เฮากินก็หวานดีเนาะ ก็แซ่บ คือว่าน่ะ ธรรมชาติเนาะ
ใส่เหล้าขาวได้อยู่บ่
ใส่เหล้าขาว
โอ้ย ได้ตั๊ว
ได้ ได้ ได้อยู่
เอ้า
เออ ได้ ได้
มันบ่ท้องเสียบ่
เขาสิ บ่แม่น เขาสิเคี่ยวแล้วสิไปใส่
เออ
ใส่แบบเป็นยาดองนะ ให้มันหวาน
แม่น ใส่แบบเป็นยาดอง
แต่อ้อยนี่ นี่ม้วนนี่ เป็นอ้อยไปคั้นน้ำ อ้อยม้วนหนึ่งพู้นอยู่ทางหลุมพุ้น อ้อยข่อยเอิ้นว่า
อ้อยหยัง
อ้อยผ้าป่ากับอ้อยกฐิน
มันอ้อยสนั่นบ่
บ่ คือเฮาสิ คันเพิ่นเฮ็ดผ้าป่านี่ โอ้ เพิ่นก็เอาไปปักต้นผ้าป่า
เออ แม่นๆ
ผมก็ใส่รถไปให้เพิ่นโลด จังหวัดเพิ่นสิอยากได้หรือ บุญกฐินจังซี่
เอ้า มันบ่หวานบ่หรือจั่งใด
หวาน
มันหวานน่ะ อ้อยกินสมัยโบราณน่ะ
โบราณ
อ๋อ
เออ
ที่เอาไปปักใส่อันน้ำกฐิน เออ อาหารนะ
อ้อยตัวนั้นน่ะมีแต่ว่ามันคั้นน้ำ เขาว่าน้ำมันสีบ่งาม แล้วน้ำมันน้อย เขาก็เลยบ่เอาน้ำ อ้อยม้วนนั่น อ้อยดำ อ้อยหยังนั่น
แบบนึงเขาเป็นน้ำตาลตั๊ว
เออ แม่น บ่แม่นอีกอ้อยหนึ่งอีก
บ่ อีกอ้อย
อ้อยม้วนที่เขาเฮ็ดไร่อ้อยนั่น อยู่แถว
สุพรรณ
เออ สุพรรณ แถวไอ้
กำแพงเพชร
หลายๆ อยู่มุกดาหาร สกลนคร
แม่นๆ
จะมีอันนี้
มันคนละสายพันธุ์เนาะ
แม่น คนละสายพันธุ์ เออ ไปนี่ ไป
ปลูกไว้ ใครอยากเอาไปจำหน่ายก็เอาไป
เออ เอาไป
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก
เอาไปเฮ็ดพันธุ์มัน
เอาตัดไปส่งเขาบ้านเขาสิถ่าเอา
ตัดเขาสิถ่าเฮาได้
เออ เอาไว้
มา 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 น้อยลูกค้านี่ง่ายคักเด้
เออ แต่ว่าโอ้ ต้องตัดปลายมันออกนั่นเด้อ
ตัดปลายสิ
แม่น บ่ เออ อันนี้ก็ไปนี่
ปลูกได้ต้น
นี่แหละสามารถเอาไปปลูกได้ ตามัน
ตามันแม่น
ถ้าพวกเขาขายกันนี่ เขาส่งขายนี่เขาเลาะออกเหมือนในนี่ตานี่ นี่ตานี่
เนี่ยปลูกขึ้น
เขาเลาะเพื่อหยัง เพื่อว่าบ่ให้
แม่น
บ่ให้เขาไปส่งต่อทำพันธุ์ เขาแพงมันดอก เออ ขนาดผมไปหา ไปกับอาจารย์ชาวนาอัจฉริยะเล่าก็
โอ้ ได้จากชาวนาอัจฉริยะ
เออ แล้วไปอบรม
เรา
ค่าอบรม 3 มื้อ 3,000
มาเขาอยู่ไสชาวนาอัจฉริยะผู้นั้น
ห้วย เส้นทางคำเขื่อนแก้วอยู่แถวบ้าน โรงเรียนบ้าน อ๋อ พุนโต บ้านพุนทันบ่ อ๋อ แถวนั้นล่ะ นี่เห็นบ่
บ่แม่นเขา
ปลูกนี่ไปปลูกนอนนี่
โดนจันใดเห็นบ่เนาะ
เออ ยี่ห้อเดียวกันเลยล่ะ นี่ เอาไปซ้ำไป ฮากมันสิออกปั๊บ เฮ็ดเป็นข้อได้นาย ข้อซ้ำนี่เด้ บ่มันยาวปานนี้ ห้วย คันยาวปานนี้มัน 50 บาทมื้อนี้
เออ
นี่ห้าข้อ หนึ่ง สอง สี่ ห้า
อ๋อ ดีเลย
เออ บ่ได้เอาถิ่ม แต่ว่าสมัยโบราณเอายอดปลูก บ่แม่นแน่นาย
มันมักดิน
สมัยโบราณเขาเอายอดปลูก บ่แม่น เออ แม่นบ่ เพราะว่าหน่อมันสิออกจากตา แต่ว่าคันหน่อจากแท่งนี่ คันอ้อยนี่ อ้อยนั่นนี่บ่เป็นเลย ใส่บ่ได้ ตัวนี้สิเป็นต้นเก่า สิแหลมขึ้นไปเลย เออ ต้องเอาต้นใหม่มัน
แม่น
เอาหน่อ
ตาปลูกก็ขยายพันธุ์โดยตาเนาะ
โดยตา สมัยโบราณเอาแต่ยอดมันเป็นบ่ กินลำมันเนี่ย
มันบ่คือคนเด้ คนขยายพันธุ์โดยการแนวหนึ่งเด้
จังซี่ล่ะ
บ่คืออันนี้ ตาบ่ได้เด้อคน
เออ นี่
โอ้ย ไปถามลาว ลาวสิฮู้เรื่องบ่ล่ะ ลาวเซาดน ลาวเซาดนแล้วเด้
เซาดนแล้วเด้ เซาดนแล้วบ่ บ่ขยายพันธุ์อีกบ่
เออ เซาดนแล้ว เซาดนแล้ว ฮู้จักว่ามีลูกก็เซาเลยบัด
เออ ขยายพันธุ์
บ่ได้ไปเกี่ยวข้อง
บัดนี้ ตัดต่อก็ตัด
เออ เอ้า
ตัด
พักผ่อนเด้อบัด หมู่เจ้า ข้อยสิตัดอ้อย
โอเค
ไปส่งเขาเที่ยงนี่ เขาสิท่า
เออ มันสิบ่ทันเงินเขา
<laughs> เออ เอาพอได้ซื้อกาแฟให้มันเถาะ บ่ได้ไปร่ำไปรวยดอก
เออ
เออ เพียงพอ พอได้ไปซื้อกาแฟ เออ เฮ็ดขายน้ำยางแล้ว กลับมาขายอ้อยเล็กน้อย พอได้กินกาแฟ
พอได้หนีเมียมาเฮ็ดงานอยู่พี้แน่
พอได้หนีเมียลูก
เออ พอได้ไปสู้หน้าเขาคักนะ
แม่นอยู่ ต้องมีเวลาหลบแน่ เอาทางนั้น
พัดมานี่น้อจากอ้าย หายไปจ่อยบ่สั่งลา แล้วหอบเอานาท่งน้อยน้อท่งน้อยน้อ หนีไปสาวทางแดนไกล ละไปกับคนหัวแดง โลดบ่แยงมาแนมอ้าย โลดบ่แยงมาแนมอ้าย ขึ้นเครื่องไปนำดอลลาร์ นำดอลลาร์